สวัสดีค่ะ Phon's Cooking ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนทุกคนทำข้าวมันไก่ที่ใครๆก็ทำกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำพิเศษตรงที่เราจะใช้น้ำซุปไก่ในการหุงข้าวกันนะคะ เมนูสูตรนี้รับรองความอร่อยแน่นอนค่ะ การันตีได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครทำตามสูตรนี้นะคะ ค่ะ ตอนแรกเราก็มาดูส่วนผสมในการต้มน้ำซุปไก่ก่อนนะคะ สำหรับต้มน้ำซุปไก่เราก็จะมีแครอทนะคะ แล้วก็มี celery หรือว่าหอมเออ ใบขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีกระเทียม มีขิงนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทย มีเกลือ มีน้ำเปล่า แล้วก็เราจะใช้ไก่หนึ่งตัวนะคะ วันนี้ไก่ตัวเล็กนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตอนแรกเราก็เอาไก่ไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็หั่นหั่นให้เป็นชิ้นเล็กที่สามารถต้มให้มันสุกได้ง่ายนะคะ ค่ะนี่นะคะ หลังจากที่เราไปล้างไก่แล้วก็หั่นไก่ออกมาเป็นชิ้นนะคะ เราก็จะได้หั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ก็จะออกหั่นออกมาเป็นสี่ชิ้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบหั่นเป็นชิ้นจะต้มทั้งตัวเลยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่วันนี้เราจะหั่นเป็นชิ้น เพราะว่ามันจะได้สุกง่าย เราจะได้ไม่ต้องต้มนานนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มต้มกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ นี่นะคะ เราก็ตามด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ซาลารี่นะคะ แล้วก็ใส่ซาลารี่เครื่องปรุงที่เรามีใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ขิง แล้วก็กระเทียมนี่เราทุบไปแล้ว ทุกอย่างเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำไม่ท่วมไก่นะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่น้ำไม่ท่วมไก่เลย นี่นะคะ แล้วเราก็ต้มแบบนี้นะคะ จนไก่ประมาณ สิบยี่สิบ นาทีนะคะว่าหรือว่าจนไก่เราสุกนะคะ แต่ถ้าเกิดใครใช้ไก่ตัวใหญ่ก็อาจจะนานกว่านี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่ขนาดของไก่ด้วยนะคะ แล้วเราก็ต้มไว้อย่างนี้จนไก่สุกนะคะ แล้วพอไก่สุกแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ แล้วเราจะทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ แล้วเราก็ต้มอย่างนี้นะคะ ค่ะนี่นะคะพอเดือดแล้วมีฟองมีฟองขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็คอยช้อนฟองออกนะคะเพราะว่าไม่นั้นน้ำซุปเราก็จะข้นนะคะเพราะว่าฟองส่วนไหนก็จะเป็นไขมันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ตักฟองตรงนี้ออกไปนะคะ แต่เพื่อน้ำซุปเราจะได้ใสด้วยนะคะ นี่นะคะเราก็พยายามช้อนฟองออกมาให้หมดนะคะเวลาเดือดแล้ว นี่นะคะ คอยต้องคอยช้อนไปเรื่อยๆนะคะคอยเอาฟองออกนะคะนี่นะคะแล้วเราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะนี่นะคะพอเราพอเราต้มไก่จนสุกแล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้น้ำซุปนี้มาทำมาหุงข้าวแล้วก็มาทำน้ำจิ้มกันนะคะหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มหุงข้าวกันนะคะว่าดูมาดูนะคะ ค่ะเราก็มาดูส่วนผสมในการหุงข้าวกันก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็ส่วนผสมในการหุงข้าวก็จะมีข้าวสารนะคะแล้วก็จะมีน้ำมันนะคะแล้วก็แล้วก็มีขิงนะคะแล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะเราก็มาเริ่มหุงข้าวกันเลยนะคะขั้นตอนแรกก็คือเราก็เอากระเทียมมาทุบ มาทุบนะคะพอแตกนะคะนี่นะคะ อุ้ย นี่นะคะเราก็ทุบกระเทียม นี่นะคะแล้วเราก็หั่นกระเทียม ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้กระเทียมประมาณนี้นะคะ เราส่วนขาเราก็ทำเหมือนกันนะคะเราก็หั่นขาเป็นแว่นๆนะคะเป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็ปอกเปลือกก่อน นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาข้าวสารไปล้างให้สะอาดนะคะ นี่นะคะเราล้างข้าวสารสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็เอาเอาเอากระเทียมกับ ขิงนะคะไปเจียวให้หอมกันนะคะ นี่นะคะเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ นี่นะคะพอเราใส่น้ำมันลงไปเราก็เอาเอากระเทียมเอากระเทียมกับ ขิงนะคะ นี่นะคะเราก็ให้มาเจียวให้หอมนะคะ นี่นะคะพอเราเจียวกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดไฟนะคะแล้วเราก็เอาข้าวสารไปผัดกับกระเทียมที่เราเจียวนะคะนี่นะคะ นี่นะคะแล้วเราก็ไปผัด ให้เข้ากัน นี่นะคะ นี่นะคะเราก็ผัดให้เข้ากัน นี่นะคะพอผัดเข้ากันแล้วใช่ไหมคะเราก็ตักน้ำซุปที่เราต้มที่เราต้มไก่เอาไว้นะคะก็มาใส่เป็นเป็นน้ำแทนนะคะ เป็นน้ำในการหุงข้าวนะคะ นี่นะคะเราก็เราก็กะประมาณแล้วแต่ว่าข้าวใครแข็งมากแข็งน้อยนะคะก็ใส่น้ำแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าใครชอบกินข้าวสวยหรือข้าวแฉะขนาดไหนนะคะนี่นะคะเราก็ใส่ประมาณนี้นะคะแล้วจากนั้นเราก็เอาไปหุงได้ตามปกตินะคะ แล้วทีนี้เราก็มาหุงข้าวกันก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาระหว่างรอรอหุงข้าวใช่ไหมคะเราก็มาทำน้ำจิ้มกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี่นะคะระหว่างที่เรารอข้าวสุกใช่ไหมคะเราก็มาทำน้ำจิ้มรอไปก่อนนะคะน้ำจิ้มของเราก็จะมีก็จะมีพริกพริกขี้หนูนะคะแล้วก็จะมีขิงนะคะขิงหนึ่งแห้งแง่งใครจะชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่ตามใจชอบนะคะแล้วก็กระเทียมนะคะน้ำตาลแล้วก็น้ำซุปจากไก่ที่เราต้มเอาไว้นะคะแล้วก็จะมีซีอิ๊วดำแล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะคะทีนี้เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็หั่น หั่นกระเทียมหั่นพริกแล้วก็หั่นขิงให้เป็นซอยก่อนนะคะซอย นี่นะคะเราก็มาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะเราก็ซอย ซอยขิง กินขิงเยอะๆนะคะช่วงนี้ต้านโควิดค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ขิงเรียบร้อยนะคะเราก็ตักใส่ถ้วยเอาไว้ นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอากระเทียมนะคะเราก็เจียวกระเทียม ส่วนพริกขี้หนูนะคะถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ เยอะได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดลงได้นะคะ ค่ะนี่นะคะในเมื่อเราซอยทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็เอาส่วนผสมอย่างอื่นใส่ลงไปเลยนะคะนี่นะคะเราก็ใส่ ใส่น้ำซุปไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถชิมรสชาติดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่นะคะ แล้วก็ขอโทษนะคะเมื่อกี้ลืมบอกก็จะมีส่วนผสมของถั่วดองด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ถั่วดองลงไปนะคะ นี่นะคะเราก็คนให้เข้ากันอย่าเพิ่งใส่น้ำปลานะคะเราชิมดูก่อนเพราะว่าถั่วดองของเราก็จะเค็มอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราชิมดูก่อนว่าถ้ายังไม่เค็มแล้วเราค่อยใส่น้ำปลาทีหลังนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเราค่ะแล้วทีนี้เราก็มาดูข้าวข้าวที่เราหุงเอาไว้นะคะพอข้าวสุกเราก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยเรามาดูตอนข้าวสุก ค่ะนี่นะคะเราหุงข้าวสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะเราก็มาตักข้าวเสิร์ฟกันนะคะ เราก็ นี่นะคะ นี่นะคะข้าวเราก็จะหอมด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็ขิงนะคะที่เราเจียวไว้นะคะแล้วเราก็เอาไก่มาหั่นนะคะ นี่นะคะเราก็หั่นไก่เป็นชิ้นๆนะคะ นี่นะคะ ใครไม่กินหนังก็เอาหนังออกไปนะคะแต่ว่าถ้ากินก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะเราก็หั่นไก่ออกมานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ นี่นะคะ แล้วเราก็เสิร์ฟด้วยแตงกวานะคะ นี่นะคะ เราก็จะไว้กินกับแตงกวา นี่นะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเสิร์ฟด้วยน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีแตงกวาแล้วก็ ผักชีนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สูตรนี้รับรองค่ะ รับรองความอร่อยเลยนะคะ ถ้าเกิดใครทำสูตรนี้ นี้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ จะทำขายหรือว่าทำกินเองก็ได้นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ